ลำนำวิหคสวรรค์ตอนที่ 9 ราชบุตรเขยแห่งฝานเจียเสด็จมาเยี่ยมเยือนอย่างรวดเร็วกว่าที่คิดไว้มากนัก เพราะพอเฟิงหมิงและหลงอ๋องรีบกลับวังมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อย อันสวินก็เข้าเมืองหลวงมาพอดี เปิดประตูวังเสียงตีระฆังต้อนรับดังก้องไม่หยุด เฟิงหมิงนำเหล่าขุนนางออกไปยืนรับแขกคนสำคัญอยู่หน้าประตูวังคณะผู้มาเยือนทุกคนสวมอาภรณ์แบบฝานเจียและห่มเสื้อคลุมสีดำสนิท หนึ่งในนั้นที่เดินอยู่หน้าสุดสวมมงกุฎทองคำอยู่บนศีรษะ ไม่ต้องถามก็รู้ได้ทันทีว่านี่คืออันสวินที่หรงเถียนพูดเมื่อเช้า อันสวินถวายบังคมองค์รัชทายาทด้วยมีฐานะต่ำกว่า อันสวินจึงเดินออกมาข้างหน้าและโน้มกายถวายคำนับเฟิงหมิงก่อนด้วยท่วงท่าสง่าสง่า อันเหอถวายบังคมเสด็จอา เฟิงหมิงรีบคำนับกลับ แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะแต่งงานเป็นราชบุตรเขยแห่งฝานเจียไปแล้ว แต่กระนั้นก็ยังมีศักดิ์เป็นอาขององค์รัชทายาทอยู่ดี ตามที่ร่างโปร่งจินตนาการเอาไว้อันสวินจะต้องมีหน้าตาอัปลักษณ์ และดวงตาที่บ่งบอกถึงความชั่วร้าย ทว่าคนที่อยู่ตรงหน้ากลับมีใบหน้าคมคาย มีส่วนละม้ายคล้ายคลึงกับหรงเถียนอยู่บ้าง ซ้ำผิวกายก็ยังขาวเนียนสะอาดตาเรียกได้ว่าอย่างเต็มปากว่าเป็นชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง เสด็จอาทรงเดินทางมาไกลอันเหอไม่อาจเตรียมการ ส่งขบวนไปรับเสด็จได้ทันนับว่าละอายยิ่งนัก สำหรับเฟิงหมิงแล้วการต้องมาสรรใช้ถ้อยคำเหล่านี้นับว่าเป็นเรื่องน่าปวดเศียรเวียนเกล้าอย่างยิ่งยวด อันสวินลอบพิจารณาเด็กหนุ่มตรงหน้าก่อนจะพูดผ่านริมฝีปากยกยิ้มเบาๆ ไม่ได้พบกันเสียหลายปีฝ่าบาททรงเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วอาเห็นแล้วรู้สึกโล่งอกนักตัวอาอยู่ไกลถึงฝานเจียไม่อาจได้พบเจอเสด็จพ่อของฝ่าบาทได้ดั่งใจแต่ก็ยังคิดถึงอยู่เนืองๆระยะนี้ได้ข่าวว่าเสด็จพี่ทรงประชวรหนักอาจึงร้อนใจจึงรีบเดินทางทั้งวันทั้งคืนเพื่อมาเยี่ยมเยียนพระอาการโดยเร็วที่สุด เขายกมือเป็นสัญญาณให้องครักษ์ที่อยู่ด้านหลังอุ้มกล่องหุ้มไหมปักลายวิจิตรออกมา อันสวินเปิดฝากล่องด้วยตัวเอง ด้านในปรากฏของได้หุ้มผ้าแพรเอาไว้อีกหลายชั้นแสดงเห็นถึงความล้ำค่าของตัวของอย่างเด่นชัด นี่คือดีงูพันปีที่เก็บอยู่ในห้องโอสถลับเฉพาะในวังหลวงฝานเจีย มีสรรพคุณช่วยรักษาโรคได้นับร้อยพัน อานำของสิ่งนี้มายังชีเล๋ยด้วยตัวเอง โดยหวังว่าจะช่วยรักษาอาการเสด็จพ่อของฝ่าบาทให้หายได้ขอฝ่าบาทอันเหอได้โปรดนำทางพาอาไปเฝ้าเสด็จพี่ด้วยเถิด ท่าทางสุภาพนอบน้อมและรูปลักษณ์ที่ดูรื่นตาของฝ่ายนั้นทำให้ความรู้สึกร้ายๆที่มีมาก่อนล่วงหน้าถูกลบออกจากใจเฟิงหมิงไปไม่น้อย คนแบบนี้การพูดจามีจุดไหนกันนะที่โกหกหากแต่ต้าอ๋องแห่งชีเล๋ยทรงสิ้นลมไปตั้งนานแล้ว เขาจะพาอันสวินไปเข้าเฝ้าได้อย่างไร หลงอ๋องที่ยืนอยู่ด้านหลังชิงถามขึ้นมาก่อน ที่ร่างโปร่งจะได้คิดหาคำตอบราชบุตรเขยทรงเดินทางมาไกลมิทราบว่าทรงใช้เส้นทางใดเสด็จ พวกกระหม่อมถึงเพิ่งจะได้ข่าวก็ต่อเมื่อพระองค์เสด็จเข้าเมืองหลวงแล้ว อันสวินไปอยู่ฝานเจียถึง10 กว่าปีแม้ว่าจะไม่เคยกลับมาสักครั้งแต่ก็คอยสั่งให้คนเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหว ภายในของซีเหลยมาโดยตลอด บัดนี้ได้มาเห็นเจ้าของร่างสูงใหญ่ท่วงท่าสง่างามผึ่งผายยืนแทบจะเสมอกับองค์รัชทายาทจึงรู้ได้โดยไม่ต้องถามว่านี่ก็คือหลงอ๋องคนใหม่ซึ่งสืบทอดตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์มาจากหลงอ๋องเฒ่าผู้เป็นบิดา ทว่าหลงอ๋องหนุ่มที่เห็นอยู่กลับดูมีสง่าราศีและแผ่รังสีแห่งอำนาจได้มากกว่าหลงอ๋องคนเก่าที่เขารู้จักเสียอีก ข้ามาซีเหลยครั้งนี้ก็เพื่อจะนำของล้ำค่ามาถวายเสด็จพี่จึงรีบเร่งเดินทางทั้งวันทั้งคืน อีกทั้งไม่ได้นำกองทหารและม้าติดตามมาด้วยมากมายนักเพื่อป้องกันอุบัติเหตุกลางทางจึงได้มากันอย่างเงียบๆไม่ให้พวกโจรหรือกลุ่มผู้ประสงค์ร้ายจ้องคอยฉวยโอกาสจนเข้าเขตเมืองหลวงแล้วนั่นแหละถึงได้ยกธงฝานเจียขึ้นแสดงตน อันสวินอธิบายพร้อมรอบประเมินหรงเถียนด้วยสายตาก่อนจะหันไปประสานมือพูดกับเฟิงหมิง ไม่ได้แจ้งข่าวล่วงหน้าเช่นนี้ขอฝ่าบาทโปรดทรงอภัย ที่ไหนการเสด็จอาจะได้เกรงพระทัยไปเราสองคนเป็นอาหลานร่วมสายเลือดอย่าต้องมากพิธีรีตรองตอนนี้เสด็จพี่ทรงประชวรหนักขอฝ่าบาทนำทางอาไปเฝ้าก่อนจะดีกว่าฝ่ายนั้นเอ่ยถึงต้าอ๋องแห่งชีเหลยขึ้นมาอีกครั้ง เฟิงหมิงนึกร้อนรนอยู่ในใจด้วยเพิ่งรู้มาเมื่อเช้าว่าอนันสวินได้หลักฐานชัดแจ้งแล้วว่าต้าอ๋องสวรรคตเมื่อเป็นเช่นนี้เขาควรจะทำอย่างไรดี ร่างโปร่งรอบเหลือบตามองหลงอ๋องอย่างขอความช่วยเหลือทันทีหรงเถียนค้อมศีรษะพลางกล่าวว่า ปกติแล้วต้าอ๋องจะคงพักรักษาตัวอยู่ในตำหนักไม่อนุญาตให้ใครเข้าเฝ้าทว่าราชบุตรเขยทรงเป็นพระอนุชาแท้ๆของพระองค์ซ้ำยังนำโอสถทิพย์มาถวายย่อมมีสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นทูลเชิญราชบุตรเขยตามกระหม่อมมาด้านนี้ ได้อัศวินพยักหน้ารับอย่างพอใจและประคองกล่องใส่ดีงูเอาไว้ด้วยตัวเองอย่างระมัดระวัง แต่ว่ายังไม่ทันที่จะได้ก้าวเดินหลงอ๋องก็หันมามองกลุ่ม องครักษ์ที่อยู่ด้านหลังของฝ่ายนั้นแล้วเอ่ยขึ้นต้าอ๋องทรงอยู่ในระยะพักฟื้นเกรงว่าคงจะไม่ ทรงประสงค์ให้ใครรบกวนมากมายนัก แน่นอนราชบุตรเขยแห่งฝานเจียรู้ความหมายของฝ่ายนั้นเป็นอย่างดีจึงได้หันไปสั่งคนของตนพวกเจ้ากลับไปรออยู่ที่ที่พักก่อนให้หลิวจิ้งมากับข้าคนเดียวพอเฟิงหมิงเดาใจร่างทรงไม่ออกเลยว่าฝ่ายนั้นคิดอะไรอยู่ถึงได้จะพาอันสวินไปเฝ้าพระศพในเวลาเช่นนี้เขาแอบกระตุกแขนเสื้อหรงอ๋องด้วยหัวใจที่กระวนกระวายและดวงตาที่เต็มไปด้วยคำถามฝ่ายนั้นเพียงแต่จุดยิ้มบางๆตรงมุมปาก ทั้งหมดพากันเข้าไปในวังหลวงได้มีจุดหมายอยู่ที่ตำหนักองค์ฮองเฮา อันสวินที่พาผู้ติดตามมาด้วยคนหนึ่งเดินเยื้องไปทางด้านหลังของร่างโปร่งเล็กน้อยและมีหลงอ๋องเดินเคียงคู่เฟิงหมิงรู้ดีว่าพระศพของต้าอ๋องถูกเก็บเอาไว้ในห้องน้ำแข็งใต้ตำหนักฮองเฮาเขาจ้องมองประตูตำหนักที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆพร้อมเริ่มรู้สึกใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ด้วยความลับที่ถูกเก็บมานานหลายปีกำลังจะเปิดเผยในไม่ช้านี้แล้ว ต้าอ๋องทรงฟักฟื้นอยู่ที่ตำหนักองค์ฮองเฮา หรงเถียนชี้นิ้วไปในตำหนักแล้วพากันเดินมาถึงประตูหน้า ในที่สุดก็ได้เจอเสด็จพี่เสียทีไม่รู้ว่ารูปร่างหน้าตาพระองค์จะเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือไม่อันสวินพูดพลางถอนหายใจพวกเขาเดินผ่านประตูตำหนักด้านหน้าเข้าไปเพียงแค่สี่คนเนื่องจากฮองเฮาทรงโปรดความสงบ ในตำหนักจึงไม่มีองครักษ์มากมายอะไรนัก รอบตัวมีแต่นางกำนัลที่คอยดูแลรดน้ำดอกไม้อยู่เมื่อพวกเขาเดินผ่านพวกนางก็หันมาย่อตัวถวายบังคมเงียบๆระหว่างที่เดินอยู่บนทางเดินกว้างใหญ่นั้นเมื่อมองเข้าไปจะเห็นด้านในตำหนักซึ่งเป็นที่ที่ฮองเฮาประทับอยู่บนบัลลังก์เพื่อรอรับคำถวายพระพรจากเหล่าขุนนางน้อยใหญ่ในวันนั้น เฟิงหมิงรู้สึกราวว่ากับว่าตัวเองได้พลัดเข้ามาอยู่ในฉากละครแปลกประหลาดตัวละครในเรื่องล้วนมีชีวิตจิตใจจริงๆข้าวของต่างๆล้วนมีอยู่จริง และตอนนี้ละครที่ว่ากำลังดำเนินเรื่องมาถึงฉากที่เข้มข้นที่สุดแล้ว เมื่อก่อนตอนที่ดูโทรทัศน์อยู่ที่บ้านหรือในหอพักเวลาที่เนื้อเรื่องของหนังดำเนินมาถึงจุดที่ดึงอารมณ์คนดูมากที่สุดทีไรเป็นอันต้องมีโฆษณามาขัดจังหวะเสียทุกครั้ง ตอนนี้ละครรอบตัวเขากลับดำเนินต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่มีสะดุด หลังจากเลี้ยว พ้นตัวตำหนักก็จะเป็นทางเดิมแคบๆที่เชื่อมกับบันไดห้องใต้ดินดูท่าหรงเถียนจะพาอันสวินไปที่นั่นจริงๆหรือไม่ก็อาจจะหลอกล่อสองนายบ่าวให้เดินเข้าไปและปิดประตูทันทีเพื่อให้พวกเขาค่อยๆตายอยู่ในห้องน้ำแข็งที่หนาวเหน็บนั้นหรือ ความคิดในสมองสับสนแล่นพล่านไปตลอดทางขณะที่ขาทั้งสองยังก้าวเป็นจังหวะโดยอัตโนมัติ เมื่อเลี้ยวพ้นตัวตำหนักแล้วหลงอ๋องก็เดินนำไปยังทางเดินดังกล่าวจริงอย่างที่เขาคาดว่าเมื่อถึงปากทางทุกคนต้องมีอันชะงักฝีเท้าเอ๊ะอะ ที่ปากทางนางร่างหนึ่งกำลังนั่งคุกเข่าอยู่อย่างนิ่งสงบโดยหันหน้าที่ก้มต่ำ เข้าหาทางเดินเหยียดยาวมืดสลัวไม่เอ่ยเอื้อนอะไรออกมาสักคำคบเพลิงบนผนังทั้งสองด้านของทางเดินยังคงถูกจุดให้แสงสว่างเหมือนอย่างในตอนเช้า แสงไฟสีเหลืองอมส้มจับอยู่กับเสี้ยวหน้าของร่างดังกล่าวก่อให้เกิดความรู้สึกสง่างามแกมสงบเยือกเย็น เจ้าของร่างก็คือองค์ฮองเฮาผู้ทรงโปรดแต่จะประทับอยู่ในตำหนักเงียบๆเกือบทั้งปี ทุกคนเกือบจะอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจทว่าเก็บเสียงไว้ได้ทันก่อนจะหันไปสบตากัน หลงอ๋องก้าวออกไปด้านหน้าคุกเข่าอยู่ข้างหลังฮองเฮาก่อนจะทูลด้วยเสียงแผ่วเบา ทูลฮองเฮาฝ่าบาทอันสวินราชบุตรเขยแห่งฝานเจียทรงนำโอสถทิพย์มาเข้าเฝ้าต้าอ๋องด้วยองค์เองพระยาค่ะ น้อยคนนักที่จะใช้ทางเดินนี้สัญจรอากาศในช่วงอับๆนั้นเบาบางเพียงแค่ร่างสูงพูดเบาๆก็ได้ยินเสียงสะท้อนดังมาจากที่ไกลๆคบเพลิงข้างผนังลุกโชติช่วงแต่กลับสร้างความอึมครึมให้กับบรรยากาศได้อย่างน่าใจหายฮองเฮาไม่ทรงตอบได้แต่ก้มพระพักตร์อยู่อย่างนั้นนิ่งเนินนานก่อนจะตอบด้วยเสียงแผ่วๆอย่างไม่แสดงความรู้สึกประหนึ่งเพิ่งจะรู้องค์ เข้าใจแล้วหลังจากประโยคนั้นก็ทรงนิ่งเงียบไปอีกเอาแต่นั่งคุกเข่าอยู่ในท่าเดิมเช่นนั้น ทุกคนเริ่มออกอาการกระวนกระวายขึ้นมาฮองเฮาทรงนั่งคุกเข่าอยู่หน้าปากทางไม่ว่าใครก็ไม่สามารถก้าวข้ามนางไปเฝ้าต้าอ๋องได้ ร่างโป่งนึกเดาว่าเรื่องที่กำลังเกิดอยู่นี้คงไม่พ้นจะเป็นแผนการของหรงเถียนที่ได้ทูลเชิญฮองเฮาออกมาช่วยแก้สถานการณ์แต่นางประทับอยู่เพียงลำพังหากอันสวินใจกล้าคิดจะลงมือเอาตรงนี้เรื่องไม่กลับกลายเป็นเหลวเลวร้ายอย่างไม่มีทางแก้ขึ้นมาหรือพอคิดได้เช่นนี้ก็อดจะเหลือบมองตาอันสวินอย่างระแวดระวังไม่ได้ ทว่าฝ่ายนั้นดูเหมือนจะไม่ได้กำลังคิดทำอย่างที่เฟิงหมิงกลัวเลยแม้แต่น้อยตรงข้ามใบหน้ากลับเผือดลงจนขาวซีดมือทั้งสองกำแน่นและสั่นเทาเสียจนแขนเสื้อยาวยังไหวระริกเห็นได้ชัดว่าการได้พบฮองเฮาอย่างไม่คาดคิดมีผลต่อจิตใจฝ่ายนั้นอย่างไร แปลกแท้หรือว่าหลังฮองเฮากับอันสบินจะ ในระหว่างที่เขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปนั้นเองฮองเฮาก็ตรัสขึ้นอีกด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบ ต้าอ๋องทรงประชวรหนักไม่ฟื้นมาหลายเพลาแล้วข้าในฐานะฮองเฮาแห่งชีเล๋ยจะได้มาทำพิธีบวงสรวงด้วยตัวเองโดยคุกเข่า ห่างจากต้าอ๋อง109เพื่อวิงวอนต่อฟ้านี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันถึงความเป็นความตายของต้าอ๋องไม่ว่าใครก็ไม่อาจรบกวนพิธีนี้ได้ อันเหอเจ้าเป็นเลือดเนื้อของต้าอ๋องจะมาคุกเข่าอยู่ข้างแม่และวิงวอนต่อเทพพยดาแทนเสด็จพ่อของเจ้า แม้เฟิงหมิงจะไม่เชื่อเรื่องที่นางตรัสแม้แต่น้อยหากแต่ในเมื่อฮองเฮาทรงออกชื่อเขาด้วยตัวเองเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสวมบทลูกกตัญญูทรุดตัวนั่งคุกเข่าอยู่เคียงข้างพลางนึกกังวลอยู่ในใจไม่รู้ว่าพิธีคุกเข่าวิงวอนต่อฟ้านี้จะต้องนั่งคุกเข่าไปอีกนานเท่าไหร่ถ้าหากเป็น3 วัน 5 วันไม่เท่ากับว่าเขาดวงซวยอย่างหนักหรือ ฮองเฮาตรัสขึ้นมาอีกอันสวินเจ้าเองก็เป็นสายเลือดกษัตริย์จงมาคุกเข่าเพื่อพระเชษฐาของเจ้าเถิด เฟิงหมิงก้มหัวและแอบเบ้หน้าอยู่คนเดียวด้วยรู้ดีว่าอันสวินคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาแต่ที่มาชีเล๋ยก็เพื่อหวังบัลลังก์ต้าอ๋องโดยเฉพาะมีหรือที่ในใจจะวิงวอนทวยเทพให้ต้าอ๋องหายวันหายคืน ซ้ำที่สำคัญฝ่ายนั้นก็ยังรู้ว่าต้าอ๋องหาพระชนไม่แล้วอันสวินน้อมรับพระเสาวนี นึกไม่ถึงว่าฝ่ายนั้นจะประสานมือรับคำสั่งและก้าวมาคุกเข่าอยู่เคียงข้างเฟิงหมิงด้านหลังของฮองเฮาอย่างเชื่อฟังร่างโปร่งแอบแลบลิ้นเมื่อการคาดเดาของตัวเองผิดพลาดก่อนจะลอบตวัดสายตาไปยังหรงเถียน ที่ยังยืนอยู่ด้านหลังตั้งแต่เข้ามาไม่มีสักครั้งที่ฮองเฮาจะผินพักไปทางอื่น นางตรัสสั่ง ขึ้นอีกว่านี่เป็นพิธีเฉพาะในครอบครัวคนอื่นๆออกไปให้หมดพะยะค่ะหลงอ๋องผู้ที่รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าฮองเฮาจะต้องมีพระเสาวนีเช่นนี้จึงรีบรับคำและโน้มกายถวายบังคมก่อนจะออกไปเงียบๆในขณะเฟิงหมิงนึกร้อนรนอยู่ในใจพร้อมลอบส่งสายตามองร่างสูงอย่างเป็นกังวลทว่าฝ่ายนั้นกลับได้แต่ยิ้มบางอย่างไม่สนใจเขาสักนิด อีกคนที่เหลือคือองครักษ์ประจำตัวอันสวินที่ยังยืนรอรับคำสั่งนายเหนือหัวของตนอยู่ที่เดิมอันสวินพยักหน้าเจ้าออกไปก่อนแล้วรอข้าอยู่ข้างนอกหากข้าไม่ได้สั่งก็ไม่ต้องเข้ามา นั่นแหละที่องครักษ์ผู้นั้นถึงยอมตามหรงเถียนออกไป คราวนี้รอบกายยิ่งเงียบงันลงกว่าเดิมเฟิงหมิงก้มหน้ากรอกตาไปมาอย่างร้อนรนและลอบสังเกตองค์ฮองเฮาที่อยู่ด้านหน้าและอันสวินที่อยู่ข้างๆพร้อมนึกในใจ ตอนนี้เหลือกันอยู่แค่3 คนแล้วหรือจะหันมาพูดแบบเปิดอกกัน ทว่าในบรรยากาศที่แสนจะน่าอึดอัดเช่นนี้เขาไม่กล้าถามออกไปตามที่คิดแต่ลอบทอดถอนหายใจในความโชคร้ายของตัวเองและนั่งทนทรมานด้วยการคุกเข่าต่อไป หลังจากที่คุกเข่าเงียบๆได้ครึ่งชั่วยามน่องของเขาก็เริ่มจับตะคริวร่างโป่งนึกด่าหรงเถียนซึ่งเป็นตัวต้นเหตุทำให้เขาต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อยู่ในใจ ขณะที่เหลือบตามองสองคนที่เหลือแต่ทั้งคู่กลับยังนั่งนิ่งอยู่ในท่าเดิมราวกับเป็นตุ๊กตาดินเหนียวที่ถูกจับปั้นมาในท่านั้น โดยไม่มีทีท่าว่าจะมีอาการปวดเมื่อยแต่อย่างใด จู่ๆเสียงของฮองเฮาก็ดังขึ้นในความเงียบงันอันสวินเจ้ากลับมาเพื่อบัลลังก์ต้าอ๋องใช่หรือไม่เฟิ่งหมิงแทบจะสะดุ้งเฮือกได้นึกไม่ถึงว่านางจะกล้าตัดออกมาตรงๆเช่นนี้หนำซ้ำยังตรัสออกมาด้วยเสียงเรียบเฉยไม่แสดงความรู้สึกใด และดูราวกับอย่างทรงอย่างรู้ถึงจิตใจของอันสวินเป็นอย่างดี คนถูกถามนิ่งงันไปสักพักก่อนจะตอบหากมีบัลลังก์ต้าอ๋องถึงจะมีสิ่งอื่นใด อีกครั้งที่เฟิงหมิงต้องสะดุดลมหายใจตัวเองเพราะคิดไม่ถึงเช่นกันว่าอันสวินจะกล้าตอบตรงๆว่าต้องการชิงบัลลังก์ต้าอ๋องโดยไม่คิดจะปิดบังหรืออ้อมค้อมแม้แต่น้อยหนำซ้ำยังทำเหมือนไม่เห็นรัชทายาทอย่างเขาอยู่ในสายตาเลยสักนิด เจ้ายังคิดจะต้องการสิ่งใดอีกหรือหรือว่าหลายปีที่ผ่านมานี้เจ้ายังไม่ยอมปล่อยวางเสียทีฮองเฮาตรัสถามขึ้นอีกเหมือนมีก้อนแข็งๆอะไรแล่นขึ้นมาจุกคออันสวินไม่ตอบในทันทีเขาข่มความรู้สึกตัวเองแล้วเอ่ยตอนนั้นมันแย่งเจ้าไปจากข้าถ้าหากไม่มีมันพวกเราคง มือทั้งสองข้างสั่นระริกพลันเจ้าตัวพลันหันกายไปข้างหน้าราวกับจะผวาเข้ากอดฮองเฮาแต่แล้วก็หยุดชะงักแค่ครึ่งทาง เฟิงหมิงเบิ่งตากว้างมองฉากรักของคนทั้งคู่พร้อมนึกอุทานอยู่ในใจสวรรค์ที่แท้ฮองเฮากับพระอุชาต้าอ๋องก็เคยเป็นคู่รักกันมาก่อน ไม่น่าเชื่อว่าสมัยโบราณก็มีเรื่องโรแมนติกแบบนี้อยู่ด้วยเห็นแล้วก็อดนึกเห็นใจอันสวินอยู่เงียบๆไม่ได้ทว่าอีกความคิดหนึ่งก็แทรกเข้ามาในหัวตอนนี้ฮองเฮาเป็นพระมารดาในนามของเขาถ้าหากอันสวินจะทำอะไรไม่ดีไม่งามกับนางเขาควรจะเข้าไปปกป้องหรือไม่แต่ถ้าหากปกป้องก็เกรงจะไปเป็นตัวขวางการแต่งงานครั้งใหม่ของคนอื่นเข้าเปล่าๆซ้ำอันสวินก็ฝึกยุทธอย่างที่บรรดาราชนิกูลพึงปฏิบัติคงจะเป็นโอกาสในการกำจัดรัชทายาทจอมปลอมอย่างเขาพอดีมากกว่า แต่ถ้าไม่ช่วยเข้าไปปกป้องและยืนดูแม่ตัวเองถูกผู้ชายคนอื่นเอาเปรียบก็ดูจะ ในระหว่างที่กำลังคิดไม่ตกอยู่นั่นเองเขาก็ได้ยินฮองเฮาตรัสขึ้นมาอีกว่าเจ้าหมายความว่าจะต้องแย่งชิงของที่เคยสูญเสียไปกลับคืนมาให้ได้อย่างนั้นหรือถูกต้องแล้ว วรกายแบบบางสั่นสะท้านก่อนจะทรงหันมาหาสองคนที่เหลือแล้วตรัสขึ้นอย่างหยิ่งในศักดิ์แต่ตอนนี้ข้าเป็นฮองเฮาแห่งซีเล่ยไม่ใช่โหลหลันในตอนนั้นอีกแล้วเจ้าตัดใจเสียเถอะ เพียงข้าแค่ชิงตำแหน่งต้าอ๋องได้ข้าก็จะเป็นต้าอ๋องและเจ้าก็จะเป็นฮองเฮาอันสวินเจ้าเสียสติไปแล้วไม่ข้าไม่ได้เสียสติหลายปีที่ผ่านมานี้ข้าต้องทนทุกข์ทรมานใจอย่างแสนสาหัสก็เพื่อที่จะรอจนถึงวันนี้ร่างโปร่งหันหน้าไปทางซ้ายทีขวาทีตามคนพูดด้วยริมฝีปากที่อ้าค้างอย่างตกตะลึงกับฉากละครตรงหน้าได้เริ่มนึกไปเสียสนิทว่าด้วยฐานะของตัวเองเขาควรจะหยุดบทสนทนาเช่นนี้ไปตั้งนานแล้วอันสวินเล่าต่อไป เพื่อที่จะรอดพ้นจากเงื้อมมือของเสด็จพี่ข้าอุตส่าห์เข้าไปในฝานเจียและแต่งงานกับองค์หญิงสามเสีย แต่ทว่านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาใจของข้าก็ไม่เคยลืมเจ้าได้เลย โหลหลันเสด็จพี่ก็สวรรคตไปแล้ว เพียงแค่ข้ามีตำแหน่งต้าอ๋องอยู่ในมือ และปกครองแผ่นดินสีเล่ย ฮองเฮาก็สามารถเสกสมรสกับต้าอ๋ององค์ใหม่ แล้วเราก็อยู่ด้วยกันได้อีกครั้งเจ้าไม่หวังเช่นนี้หรืออย่างไร คำพูดของอดีตชายคนรักทำให้ฮองเฮากวัดนึกไปถึงวัยดรุณที่สวยงามดวงพักผุดผ่องขึ้นด้วยรอยส่วนน้อยๆซึ่งคลายออกในเวลาไม่นานนัก หวังหรือตอนนี้ข้ามีตำแหน่งเป็นฮองเฮามีความรับผิดชอบที่จะต้องปกป้องสายเลือดของต้าอ๋องเพื่อให้ได้ปกครองแผ่นดินซีเล่ยให้มีความสงบสุขร่มเย็นสืบไป พระนางเบือนพักไปยังสุดปลายทางเดินเหยียดยาวตรงหน้าแล้วตรัสถามด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยอันสวินข้าขอถามเจ้า หากเจ้าได้รับตำแหน่งต้าอ๋องไว้ในมือเจ้าจะทำเช่นไรกับเราสองแม่ลูกหรือจะทำเช่นไรกับแผ่นดินสีเล่ย ข้าจะแต่งเจ้าเป็นฮองเฮาให้ความรักความเคารพแก่เจ้าเสียยิ่งกว่าต้าอ๋องคนก่อน และปกครองแผ่นดินซีเล่ยด้วยความเป็นธรรมที่สุด เจ้ายังไม่ได้บอกเลยว่าจะจัดการกับโอรสของข้าอย่างไร อันสวินใช้ดวงตาเป็นประกายกล้าราวกับอสรพิษร้ายตวัดมองเฟิ่งหมิงก่อนจะเอ่ยน้ำเสียงขึ้นจมูก มันเป็นสายเลือดเนื้อเชื้อไขของเสด็จพี่ ฮองเฮาทรงสวนกลับทันทีและก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของข้าด้วยเช่นกัน โหลหลันคนพูดใช้น้ำเสียงอ่อนหวานและสายตาที่ทำราวกับเฟิงหมิงไม่มีตัวตน ต่อไปในอนาคตพวกเราก็จะมีเลือดเนื้อเชื้อไขด้วยกันอีกมากมาย ถ้าเช่นนั้นก็หมายความว่าเจ้าได้เตรียมการทุกอย่างเอาไว้ในสีเล่ยอย่างพร้อมพักแล้วหรือ หากองค์รัชทายาทจะชิงบัลลังก์กับเจ้าก็มีแต่ดวงเนตรงามไหวระริกเมื่อถึงตรงนี้นางทรงนิ่งคิดอยู่นานก่อนจะตรัสว่าข้าบอกเจ้าตามตรงต้าอ๋องสวรรคตไปหลายปีแล้ว ความลับเรื่องสำคัญของชีเล๋ยกลับหลุดออกไปจากโอษฐ์ฮองเฮาซึ่งเป็นคนที่น่าจะเก็บความลับไว้มากสุดอย่างง่ายดายถึงเพียงนั้น ไม่เพียงแต่อันซือแม้แต่เฟิงหมิงเองก็ยังตกตะลึงจนแทบจะอ้าปากค้างความลับเปิดเผยออกมาแล้วต่อไปจะทำอย่างไรดี อันสวินเป็นคนหายจากอาการตื่นตะลึงก่อนเขาพยักหน้าแช่มช้าพลางว่าข้าเองก็คิดไว้นานแล้วแต่น่าเสียดายที่ไม่มีหลักฐานแน่ชัดไม่เช่นนั้นพวกเราก็ไม่ต้องแยกจากกันนานหลายปีเช่นนี้ ถ้าเช่นนั้นเจ้ารู้หรือไม่ว่าที่ข้าต้องปิดบังเรื่องนี้เอาไว้อย่างยากเย็นนั้นก็เพื่อไม่ให้เจ้ารู้เพื่อไม่ให้เจ้าต้องกลับมาชิงบัลลังก์เพื่อไม่ให้แผ่นดินของซีเล่ยต้องหลั่งเลือดดุจดังสายน้ำพระนางนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะตรัสออกมาทีละคำว่าและเพื่อไม่ให้ลูกชายต้องต่อสู้กับคนรักของตัวเอง นี่เป็นเรื่องที่ล้วนมีต้นเหตุมาจากเสด็จพี่ทั้งนั้น แต่ในเมื่อเรื่องมาถึงตอนนี้แล้วข้าก็ไม่อาจจะทำอะไรได้อีกแล้วข้ามีศักดิ์เป็นฮองเฮาของชีเลยย่อมไม่อยากเห็นชีเลยต้องผลัดราชวงศ์เรื่องในวงกษัตริย์ต้องตัดสินกันเฉพาะในครอบครัวเท่านั้นข้าจะเลือกต้าอ๋ององค์ใหม่แห่งซีเลยจากหนึ่งในพวกเจ้าทั้งสองคนฮองเฮาผินพักกลับมาช้าๆและทอดพระเนตรเฟิงหมิงกับอันสวินสลับกันไปมาทั้งคู่แทบจะหยุดหายใจรอฟังคำตัดสินของพระนาง ฮองเฮาตรัสถามอันสวินก่อนจะได้เตรียมการจัดวางสายลับที่เชื่อมั่นเอาไว้ทั่วซีเล่ยและได้ออกคำสั่งไว้เรียบร้อยแล้วด้วยว่าหากเจ้าเกิดพลาดท่าพลังพลาดขึ้นในซีเล่ยพวกเขาจะต้องใส่ยาพิษลงในบ่อน้ำทุกบ่อและ พาข้าศึกรัฐอื่นเข้าโจมตีชีเล่ยและเพื่อไม่ให้สายเลือดกษัตริย์แห่งชีเล่ยครองแผ่นดินอีกต่อไปใช่หรือไม่ เฟิงหมิงเบิ่งตามองชายหนุ่มอย่างคาดไม่ถึงว่าคนที่หน้าตางดงามหมดจดจะมีจิตใจคิดคดราวกับอสรพิษถึงเพียงนี้ได้ ฝ่ายนั้นไม่ตอบคำได้แต่ยกริมฝีปากยิ้มบางเป็นการยอมรับอย่างเงียบๆดูถ้าหากทางเราทำอะไรเจ้าแผ่นดินสีเล่ยคงจะมีแต่ความวุ่นวายโกลาหลในเวลาคับขันเช่นนี้ข้าต้องจำใจเสียสละลูกชายตัวเอง เพื่อปกป้องบ้านเมืองเอาไว้ฮองเฮาตรัสก่อนจะตวัดพระเนตรมาหาเฟิงหมิงในประโยคสุดท้ายร่างโปร่งนิ่งงันเหงื่อเย็นๆไหลซึมมาตามฝ่ามือในขณะที่เจ้าตัวรู้สึกไม่ต่างอะไรจากกบที่ถูกงูพิษจ้องจะเขมือบกิน พระนางทอดพระเนตรเขาอยู่นานแล้วตรัสต่อไปช้าๆเจ้าเป็นองค์รัชทายาทแห่งชีเล่ยการเสียสละเพื่อแผ่นดินเป็นเรื่องอันสมควรแล้วแม่ภูมิใจในตัวเจ้านัก ดวงเนตรงามหันไปทางอันสวินข้าจะช่วยให้เจ้าได้ขึ้นเป็นต้าอ๋ององค์ใหม่แต่ว่าหากทำการตอนนี้เหล่าขุนนางในราชสำนักจะต้องต่อต้านอย่างแน่นอนรอไว้เดือน3ปีพรุ่ง เมื่อรัชทายาทจะขึ้นครองบัลลังก์เจ้าค่อยทำตามแผนอีกทีก็แล้วกัน เฟิงหมิงไหวตัวเฮือกราวกับฟ้าผ่าลงกลางกระหม่อมเขาไม่อาจทำความเข้าใจกับความคิดแปลกๆของคนเหล่านี้ได้เลยแม้แต่น้อยอันสวินคาดการเอาไว้อยู่แล้วว่าฮองเฮาจะต้องยื่นข้อเสนอเพื่อประนีประนอมลิ้มฝีปากบางยกยิ้มพลางแย้งว่าแต่เดือน3ปีพรุ่งรัชทายาทก็จะสามารถขึ้นครองบัลลังก์ได้อย่างถูกต้องตามกฎมนเทียนบาน หากจะให้ข้าปล่อยให้มันมีชีวิตถึงตอนนั้นนี่ก็ถือว่าเสี่ยงเกินไป ฮองเฮาทรงนิ่งเงียบไม่ตอบคำอยู่เป็นเวลานานก่อนจะก้มหน้าทอดถอนใจเจ้าช่างบังคับใจข้าเสียจริงๆนางกัดฟันพูดต่อ ได้เพื่อสีเล่ยข้ายอมสละทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าลงมือเสียตอนนี้เถอะข้าจะเก็บความลับเอาไว้ ให้แล้วออกประกาศว่าราชทายาททรงประชวรหนักว่าถึงเดือน3ปีพรุ่งค่อยประกาศข่าวรัชทายาทสวรรคตอนุชาของต้าอ๋องจึงมีสิทธิ์ขึ้นครองบัลลังก์แทนแต่เจ้าต้องออกคำสั่งให้คนที่เจ้ากระจายไว้ตามจุดต่างๆของชีเล่ยถอนตัวกลับ ออกมาให้หมดทันทีอีกทั้งยังต้องบอกชื่อของคนเหล่านั้นกับข้าด้วย สั่งให้คนถอนตัวกลับมาหรือพระนางเหลือบตามองเฟิงหมิงแล้วว่าข้าถึงกับยอมส่งชีวิตลูกชายตัวเองให้จนถึงมือเจ้าหากสิ้นรัชทายาทแล้วก็ไม่มีใครจะชิงตำแหน่งต้าอ๋องกับเจ้าได้อีกนับจากนี้ไปนอกจากเจ้าแล้วข้ายังจะหันหน้าไปพึ่งพาใครได้ และยายต้องวางสายลับเอาไว้อีกละอนาคตของชีเล๋ยถูกกำหนดไว้แล้วไม่ใช่หรือ พูดจบนางก็ยื่นมือที่กำแน่นออกไปและค่อยๆคลายออกตรงหน้าอดีตชายคนรักกลางฝ่ามือเรียวสวยก็คือขวดกระเบื้องใบเล็กจิ๋วในขณะที่เฟิงหมิงก็ค่อยเคลื่อนตัวเลียบกำแพงเพื่อหาทางหนีแต่แล้วก็ต้องสะดุ้งเมื่อแผ่นหลังกระทบกับอะไรบางอย่างร่างโปร่งหันไปมองและพบว่ามันก็คือบานประตูไม้ที่ถูกปิดลงตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้ได้ฮองเฮาทรงจะคิด เตรียมการไว้อย่างรอบคอบเลยว่าจะต้องกำจัดเขาหรือไม่ก็อันสวินที่นี้ อันสวินค่อยๆย่างเท้าก็หาร่างโปร่งที่ยืนนิ่งอย่างจนมุมในมือของฝ่ายนั้นถือขวดกระเบื้องใบจิ๋วไว้เฟิงหมิงรู้ได้ทันทีว่าของในขวดจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากยาพิษ ทำไมพวกคนพวกนี้จะต้องฆ่าเขาดวงตาดำสนิทมองใบหน้าและแสยะยิ้มเหี้ยมโหดเย็นชาของคนที่เข้ามาใกล้ตัวเรื่อยๆดวงตาไร้ความรู้สึกของฮองเฮาที่มองอยู่ด้านหลังคำตอบที่ต้องการพลันวาบขึ้นมาในสมองใช่แล้วฮองเฮาให้อันสวินฆ่าเขาโดยหลอกให้ฝ่ายนั้นเข้าใจผิดคิดว่าได้ฆ่ารัชทายาทผู้เป็นศัตรูตัวฉกาจไปแล้วในขณะที่รัชทายาทตัวจริงยังคงอยู่รอดปลอดภัยจากนั้นหลงอ๋องจะได้มีข้ออ้างในการสังหารอันสวินในการโทษฐานลอบปลงพระชนองค์รัชทายาทแห่งชีเล๋ยเสียพอถึงเดือน3ปีหน้าโอรสของนางก็จะได้ขึ้นครองบัลลังก์อย่างปลอดภัยไร้เสี้ยนหนามส่วนเขาก็เป็นแค่เครื่องสังเวยเท่านั้นแผนการอันแยบยลเช่นนี้เป็นของใครกันหรือหรงเถียนหรือหรงเถียนใช้เขาเป็นเครื่องสังเวยจริงหรือนี่ไม่คิดมาถึงตรงนี้แขนขาก็พลันหมดแรงเสียเฉยๆร่างโปร่งเอนตัวซบอิงมุมกำแพงและปรือตามองอันสวินค่อยๆเดินเข้ามาหาตนอย่างสิ้นหวังภาพนับร้อยพันของร่างสูงผุดพรายขึ้นมาในสมองภาพใบหน้าไม่พอใจใบหน้าแต่เหมือนถึงน่ากลัวใบหน้ายกยิ้มเจ้าเล่ห์ใบหน้าที่ประดับด้วยรอยยิ้มอบอุ่นนุ่มนวล หรือแม้กระทั่งรอยยิ้มตอนอธิบายความหมายของดอกซ่านเย่ชุนให้เขาฟัง เขากรีดร้องอยู่ในใจเป็นไปไม่ได้ร่างสูงไม่มีวันจะทำอย่างนั้นกับเขาในใจเจ็บปวดสาหัสราวกับถูกมือที่มองไม่เห็นบีบคั้นลำคอแห้งผากตีบตันจนไม่สามารถเปล่งเสียงใดออกมาได้แม้แต่คำเดียวในที่สุดอันสวินก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าฝ่ายนั้นดูเหมือนจะไม่สนใจปฏิกิริยาของเฟิงหมิงแม้แต่น้อยได้แต่จับคางของเขารั้งขึ้นและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาดื่มเข้าไปเสียพอดื่มแล้วเจ้าก็จะขาดใจตายทันทีไม่ต้องทนเจ็บปวดทรมานแม้แต่นิดเดียวริมฝีปากบางที่ซีดขาวขยับไหวเล็กน้อยดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังก่อนที่คำสองคำจะหลุดออกมา หรงเถียน เสียงนั้นเบาเกินกว่าที่อันสวินจะจับความได้ว่าคืออะไร ไม่ต้องมากล่าวคำอำลาก่อนตายคำลาโลกของเจ้าข้าคิดเอาไว้ให้เป็นอย่างดีแล้ว เขาแสยะยิ้ม ไม่ต้องเป็นห่วงเลยหรอกนะ หลังจากที่เสด็จอาของเจ้าได้ขึ้นครองราชย์ข้าจะปกครองสีเล่ยให้สงบสุขร่มเย็นไม่แพ้เสด็จพ่อของเจ้าเลยทีเดียว พูดจบก็ใช้นิ้วโป้งดันจุกขวดออกพร้อมบีบคางมนจนริมฝีปากเผยออ้าก่อนจะกรอกของเหลวในขวดลงไปให้ในปากฝ่ายนั้นจนหมด ยาพิษที่ล่วงผ่านลำคอกลับมีรสหวานปะแล่มความหวังสุดท้ายของเฟิงหมิงในตอนนี้ก็คือ เขาอยากให้หรงเถียนเปิดประตูเข้ามาและบอกเขาว่านี่เป็นเพียงแค่แผนในการล่อลวงศัตรูเท่านั้น แต่ไม่กี่วินาทีให้หลังกระเพาะของเขาก็บีบตัวอย่างรุนแรง โชคดีที่พิษนั้นออกฤทธิ์รวดเร็ว เขาจึงไม่ต้องทนทรมานกับความเจ็บปวดมากนัก ดวงตาที่เริ่มพร่าเรือนทำให้เฟิงหมิงเลิกหวังก่อนจะทรุดตัวลงไปนอนกับพื้น จบตอนที่ 9 ขอบคุณครับ